สวัสดีครับเจอกันใน EP นี้นะครับหัวข้อของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องรากที่2นะครับของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูขอทวนเรื่องรากที่2ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องทวนตัวนี้ก่อน ไอ้คำว่ารูท100เนี่ย นักเรียนตอบเท่าไหร่กันครับ สมมติครูมีช้อยให้เลือกเนาะกอไก่ ขอไข่คอควายงองู รูท100ตอบ10รูท100ตอบลบ10หรือแบบตอบเท่ๆบวกลบ10หรือตอบ ถูกทุกข้อนะครับ ครูให้เวลา เดาสัก10วิแล้วกันนะ1 2 3 4 5 6ครูนับเร็วไปไหม7 8 9 10นะครับ จากประสบการณ์นะครับการที่ ถามมาในห้องนะครับถามในห้อง นักเรียนนะครับส่วนใหญ่ เวลาครูถามรูทพวกรูท9พวกรูท16นะครับ รูทอะไรกัน รูท25แบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะครับเวลาครูเอาเลขง่ายๆกันนะรูท9นักเรียนชอบตอบบวกลบ3นะครับ ประเด็นคือมันไม่ใช่บวกลบ3นะครับ เวลาเราถามรูทเนี่ยมันเป็น ถ้ามันเป็นคำพูดตามหนังสือสสวทเล่มก่อนๆนะมันจะใช้คำว่าค่าหลักนะครับ ทีนี้เวลาเราเจอนะพวกรูทเนี่ยนักเรียนมีสิทธิ์ตอบได้1คำตอบนะครับ ก็ เพราะนั้นเท่าที่ดูแล้วถ้ามัน1คำตอบเนาะในจอก็จะเป็นกไม่ก็ขอ ส่วนข้อคอควายเนี่ย บวกลบ10คือมันมี2จำนวนนะครับ เพราะนั้นคอควายเนี่ยผิดแน่ๆแต่เชื่อหรือไม่ว่าไอ้ข้อคอควายเนี่ยดันเป็นข้อที่มีคน เลือกมาก ที่สุดนะครับที่จะตอบสำหรับไอ้รูท100นะฮะ เพราะว่ามันดูดีเนาะไอ้ตอบบวกลบ10จริงๆครูว่ามันก็ดูดีนะ มา ทีนี้ต่อครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือช้อยให้เราเลือกแค่2อันก็คือ10ธรรมดา หรือไม่ก็ลบ10นะครับซึ่งจริงๆถ้าครูพูดใบสักขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีใครเลือกลบ10หรอกมั้ง ข้อนี้เฉลยกอไก่นะครับ ถูกทุกข้อนี้ก็ยังเคยมีคนเลือกอยู่นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเรามี root เนี่ย ถ้าอยากตอบติดลบนะครับเช่นแบบนี้เนาะ ลบ root 100เนี่ย มันถึงจะตอบขอไข่ครับ แต่ถ้าเป็น root 100ธรรมดา มันจะตอบ10ธรรมดานะครับ แล้วตอนไหนล่ะมันถึงจะตอบ10กับลบ10มาพร้อมกันนะครับเขาต้องถามแบบนี้ครับ รากที่2ของ100เนี่ย คือ10กับลบ10นะครับหรือถ้าตอบบวกลบ10ก็โอเคนะครับรับได้ โอเคนะเพราะนั้น แยกให้ออกด้วยนะครับ มาทีนี้ แล้ว เราจะเรียนหัวข้อนี้มันเกี่ยวอะไรกับจำนวนเชิงซ้อนนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครู ให้เลขอื่นก่อน เช่นครูสมมติครูถาม36ใช่ไหมครับรากที่2ของ36ก็คือ6กับลบ6คำถามคือทำไมมันถึงตอบ6กับลบ6ครับ เพราะนะครับเพราะ รากที่2ใช่ไหมครับให้เราเอาคำตอบครับมายกกำลังเลขที่อยู่ในโจทย์ครับ6ยกกำลัง2ครับมันจะต้องเท่ากับโจทย์ครับ6กำลัง2เท่ากับ36เนี่ยนะฮะว่าสาเหตุทำไมมันถึงต้องตอบว่า6ทำไมไม่ตอบ7ประมาณนี้ แน่นอนครับทำไมต้องตอบลบ6ด้วยเพราะว่าลบ6ก็ยกกำลัง2เนี่ยลบ6ทั้งหมดกำลัง2เนี่ย ก็เท่ากับ36เช่นเดียวกันครับ ทำไมนะ แต่ชีวิตเราคงไม่ได้เจอรากที่2อย่างเดียวเนาะ ก็อาจจะเจอรากที่3ด้วย เช่นสมมติครูถามว่ารากที่3ของ27เนี่ยตอบเท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือ3แล้วทำไมไม่ตอบลบ3อ่ะเดี๋ยวครูจะเทียบให้ดูสาเหตุที่ไม่ตอบลบ3อ่ะเพราะ3ยกกำลังสิ่งที่อยู่ในโจทย์ใช่ไหมโจทย์บังเอิญเป็นเลขเดียวกันอีกต่างหาก3กำลัง3มาได้27นี่คือสาเหตุ ที่มันต้องตอบ3เพราะว่าได้คำตอบตรงกับโจทย์เป๊ะเลย แล้วทำไมเราไม่ตอบลบ3เพราะ ลบ3ทั้งหมดกำลัง3มันเท่ากับลบ27ครับมันไม่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในโจทย์ครับ โอเคนะนี่คือความรู้พื้นฐาน ทีนี้เดี๋ยวลองถามเลขยากๆขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ เจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะ รากที่สอง ของเอาเลขน้อยๆเลย11คือ อะไรครับ ประเด็นคือครูจงใจเอาเลขยากๆนะครับ มันก็นึกไม่ออกเนาะอะไรเนาะมันกำลังสองเราได้11ใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนะครับนักเรียนก็ใส่รูทได้เลยครับ แบบนี้ โอเคนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักๆของเด็กม.5 เอาอีกรอบนะครับ ถ้ารากที่2ของ36คือ6นะครับกับลบ6เนาะ นี่คือโจทย์ข้อที่1เนาะแต่ถ้าโจทย์ข้อที่2เขาถามว่ารูท36ตอบเท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนตอบแค่6ตัวเดียว ก็พอนะห้ามตอบ2อันนะครับ ส่วนอันนี้ตอบหรือบวกลบ6ได้นะครับ มา ทีนี้เหมือนกันครับ รากที่2ของจำนวนเชิงซ้อนประเด็นคืออีเจ้าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย ก็อยากมีรากที่2กับชาวบ้านเขาเหมือนกัน นะเปรียบเทียบนะ คือปกติใช่ไหมครับ เวลาเราเติมเลขลงไปในโจทย์เนี่ยเราจะเติมเลขบ้านๆใช่ไหมครับแล้วก็หาคำตอบ คืออะไรใช่ไหมมันก็ใช้เวลาไม่นานในการหาคำตอบ แต่ถ้านะครับ โจทย์นะครับเลขที่อยู่ในโจทย์เป็นจำนวนเชิงซ้อนบ้างล่ะเช่นตัวนี้ คือ โอ้โห ใครจะไปคิดออกใช่ไหมอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ลบ3บวก 4i มันก็คงไม่ใช่อะไรที่นึกออกได้แน่ๆครับ เขาเลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวฉันมีสูตรให้เธอใช้เรามีสูตรให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปนั่งคิดกันเองนะครับ โอเคนะมากลับเข้ามาในสูตรครับ ทฤษฎีบทครับเขาบอกว่ากำหนดจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยถ้านักเรียนได้โจทย์อยู่ข้อหนึ่งเนี่ย ขั้นแรกนะครับก่อนที่จะเริ่มหาจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ให้นักเรียนหาค่า r เนี่ย r เนี่ยเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราจะต้องรู้จัก ซึ่งเจ้า r เนี่ยก็อาจจะมี หลังจากนี้อาจจะมีตัวที่คำนวณแล้วเหมือน r นะครับเดี๋ยวครูซึ่งจะบอกทีหลังแล้วกันประมาณว่าคิดเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ดันใช้คนละชื่อ ตัว r ครับ ในสูตรหรือในตำราบางเล่มนะครับก็ยึดตัวอักษรที่เรากำหนดครับเช่นในโจทย์เขาให้เป็น x กับ y ใช่ไหมครับตัว r ก็เกิดจาก x กำลังสองบวก y กำลังสอง ถ้าโจทย์เป็น a กับ b ครับก็จะเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ โอเคแต่ประเด็นคือครูว่าครูเอาแบบเวอร์ชั่นไทยๆของเราแล้วกันเนาะ แต่จะคงไม่ไทยมากเนาะ เรียวกำลังสองบวก อิมกำลังสองนะครับแบบนี้ นี่คือค่าของ r นะครับ ทีนี้สูตรในการหา รากที่2นะฮะมันไม่ได้เตรียมไว้ให้สูตรเดียวนะครับ ครูเตรียมไว้ให้เลยทั้งหมด2สูตรนะครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับทั้ง2สูตรเนี่ยคุณควรจะได้ค่า r มาแล้วนะครับ ทำไมถึงต้องได้ค่า r ก็ดูสิครับในสูตรมันมีตัว r ไง ถ้าเราไม่รู้เราจะเติมยังไงใช่ไหมครับ r นี่ไม่ได้ย่อมาจากเรียวนะ ตัวที่ย่อเป็นเรียวต้องเป็น re นะครับ อันนี้ถึงจะย่อว่าเรียวนะครับ ต่อเลยครับ สูตรที่1ครับ เขาบอกว่าหากคุณอยากได้รากที่2เนี่ยให้ใช้สูตรนี้เลย นั่นเองครับไอ้คำว่าบวกลบเนี่ยฮะ มันหมายความว่ารากที่2ที่เรากำลังจะหาคำตอบเนี่ยมีทั้งหมด2คำตอบคือคำตอบหนึ่งเป็นบวกคำตอบหนึ่งเป็นลบนะครับ ถ้าโจทย์เราไม่ออกมาเป็นศูนย์นะมันจะต้องได้2คำตอบ ก็เหมือนกับอีเจ้านี่แหละครับไอ้ที่ว่ารากที่2ของ36เนี่ยตอบเท่าไหร่เห็นไหม เราก็ได้2ค่าเหมือนกันก็คือ6กับลบ6หรือเขียนรวมกันก็เป็นบวกลบ6อันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่แค่สูตรมันจะยาวกว่าแค่นั้นเองนะครับ มาหลังจากที่ได้ค่า r ครับที่เหลือเราก็จำสูตรให้มันได้ แล้วก็ แทนสูตรให้มันถูกนะครับว่าจะเอาสูตร1หรือสูตร2มาใช้นะครับ ทีนี้วิธีเลือกสูตรครับไหนๆมันก็มี2สูตรใช่ไหม เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเอาสูตรไหนมาหาคำตอบครับ เขาบอกว่า สูตรที่1การที่คุณจะใช้มันได้เนี่ย คุณจะต้องมี อิม ไม่ติดลบนะครับอิมไม่ติดลบ โอเคนะ สูตรที่2นะครับ คุณจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อ อิม ติดลบนะครับ ทีนี้ไอ้คำว่า im ไม่ติดลบก็แสดงว่า im อาจจะเป็น1 2 3 0 0นี่ก็ได้นะเพราะ0ก็ไม่ได้ถือว่าติดลบนะ เพราะนั้นบางที่เขาอาจจะใช้ตัวสัญลักษณ์นี้ก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะใช้เป็น y เลยนะครับ ใช้ตามตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้ครูใช้ตัว y แทน im ใช่ไหมครับ โอเคนะที่เหลือก็แทนค่าในสูตรไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองหากันเลยครับ ก็ย้ำอีกทีนะก่อนที่ไปเริ่มทำจริงมันมี2สูตรนะเลือกดีๆนะ สูตร1กับสูตร2นะครับ ข้อที่1ครับโจทย์คือจงหารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อน i ลบ 25i หาให้หน่อยนะครับขั้นแรกครูขอเติม0ก่อนนะ ถ้านักเรียนเจอโจทย์นะครับถ้าเลขมันมาตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงนะครับ ให้เราแยก im กับ real หรือ real กับ im เนี่ยให้ชัดเจนก่อนเช่นข้อนี้นะครับ real คือ0นะครับ im คือมันมีที่ให้เติมอยู่แต่ไม่เป็นไรเราเขียนนะ im คือลบ25นะครับ อย่าไปเขียนว่า25เฉยๆนะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับขั้นที่1ครับหาค่า r ค่า r สูตรอยู่นี่ครับนี่ ผม copy สูตรไปก่อน ชื่อ มาวางไว้ตรงนี้ครับ ขั้นที่1ครับ r เท่ากับ root real กำลังสองบวก im กำลังสองก็จะเป็น0กำลังสอง บวกลบ25ทั้งหมดกำลังสอง ก็ยกกำลังให้มันเสร็จนะครับก็จะเป็น root 0บวก625เพราะฉะนั้นก็จะได้ root 625ก็เท่ากับ25นะครับ อันต่อมาครับขั้นที่2 im เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เติม im เป็นลบ25ซึ่ง im เป็นลบ25นี่คือมัน ลบ25น้อยกว่า0ใช่ไหมครับ เพราะนั้นจึงเลือกสูตรที่2นะครับสูตรที่2เพราะว่า im มันติดลบนะครับเราก็เขียนสูตรเลยครับ บวกลบ square root r <coughs> บวก x ส่วน2ลบ square root r ลบ x ส่วน2นะครับ แล้วก็มีตัว i ด้วยนะตัว i อยู่นอก root นะครับ จากนั้นครับเราเอาค่าที่เราคำนวณได้ครับมาเติมนะครับ ก็จะเป็นบวกลบ square root ตัว r เนาะตัว r เราคิดไว้แล้วนะครับตัว r มีค่าเป็น25เพราะนั้น เตือนอีกทีนะครับเจอแบบนี้ต้องคิดตัว r เก็บไว้ก่อนเลยนะครับ ก็เป็น25บวก x มาถึงงานนี้แล้วนะครับ x ตรงนี้จากสูตรนะครับ x ก็คือค่าเรียวนั่นเอง เรียวเป็นเท่าไหร่ข้อนี้ อ๋ออันนี้ง่ายดีเรียวเป็นเลข0ครับ เรียวเป็น0หาร2ลบกับ square root ในการคิดรูทครั้งที่2เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าครั้งแรกได้ครั้งที่2ก็ไม่น่าจะพลาดนะ r ก็25ลบ x x คือเรียวใช่ไหม0ส่วนด้วย2ก็เดี๋ยวคิดเลยนะครับ เป็นรูท25ส่วน2ลบรูท25ส่วน2 i นะครับเพราะว่าเอา0มาบวกหรือมาลบมันก็เท่าเดิมนั่นแหละ ต่อไปครับอันไหนถอดรูทได้ถอดเลยครับ ก็จะเป็นรูท25ถอดได้5ส่วน2ถอดไม่ได้ก็ต้องติดรูทต่อครับลบกับ เอามันบังเอิญเฉยๆเนี่ยได้เลขเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้จำเป็นต้องเลขเหมือนกันนะอันนี้ครูแจ้งไว้ก่อน รูท2ถอดไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ที่นี้นะครับจริงๆคำตอบมันก็ตอบได้แล้วนะแต่ตามหลักเนาะถ้าใครที่ผ่านเรื่อง เลข ยกกำลังพวกฟังก์ชัน expo มานะครับเขาไม่ค่อยชอบทำให้ตัวส่วนมันติดรูทสักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราขอแก้ตัวส่วนที่มันติดรูทหน่อยนะครับโดยการคูณนะครับคูณรูท2ส่วน2เข้าไปนะครับ แต่จริงๆถ้าทำตัวหน้าเสร็จตัวหลังไม่ต้องทำก็ได้เพราะมันเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับ อ้าวออกไปนะมือครูไปโดน ขออภัยนะครับ มา ก็คูณเลยฮะ อีกเครื่องหมายบวกลบเนี่ยอยู่ตลอดนะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ก็จะเป็นข้างบน5รูท2ข้างล่างรูท2คูณรูท2ได้รูท4รูท4ถอดได้2นะครับ ลบกับอันนี้ไม่ต้องคิดใหม่ครับเหมือนเดิมอยู่แล้วฮะ นักเรียนครับถ้าเลขมันตัดได้นะครับเช่นสมมติเฉยๆนะ อันนี้เป็น14นักเรียนสามารถใช้2 1 2 7ได้เลยนะครับ แต่บังเอิญข้อนี้มันเป็น5กับ2ตัดไม่ได้ ก็ต้องทิ้งไว้เป็นเศษส่วนนะครับก็ ช่างมัน ทีนี้บางคนอาจจะแย้งว่าอ้าวจารย์ไหนว่าคำตอบมันต้องมี2คำตอบเหมือนอีข้อรากที่2ของ36เนี่ย ที่มันมี2คำตอบ จริงๆ2คำตอบมันมาตั้งแต่แรกแล้วฮะเนี่ยตัวนี้ก็คือเครื่องหมายบวกลบที่อยู่ข้างหน้านี่ฮะ มันหมายความว่าคำตอบแรกเนี่ย มีค่าเป็นบวกก็คือ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยก็ลอกมาเลย แบบนี้ คำตอบที่2ก็คือตรงข้ามหมดก็คือติดลบคือมันตรงข้ามหมดใช่ไหมก็จะเป็นลบ อะไรเคยเป็นอะไรนี่คือตรงข้ามหมดนะฮะ คำตอบแรกกับคำตอบที่2จะต้องตรงข้ามกันทุกอย่างนะครับทั้ง real ทั้ง im นะครับโอเคนะ แต่ถ้าเขามี choice แบบบวกลบก็เลือกแบบนี้ก็ได้นะเพราะมันก็มีค่าเท่ากัน แต่การตอบแบบสิ่งที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้คือเขาแยกออกเลยว่าคำตอบที่1หน้าตาแบบนี้ คำตอบที่2หน้าตาแบบนี้ ส่วนคำตอบที่อยู่ในวงรีนี่คือ รวมกันนะครับแบบ 2 in 1นะฮะ โอเคสุดท้ายเราก็จะได้นะครับ รากที่2ของไหนล่ะโจทย์เราของลบ 25i ก็คือตัวนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าเราเอาคำตอบแรก ไปยกกำลังสอง หรือไปคูณตัวมันเอง คูณตัวมันเอง ครูก๊อปปี้มาเลยนะ คูณตัวมันเอง คำตอบไม่ต้องคิดเลยครับได้ลบ 25i คือได้โจทย์นั่นแหละนะครับได้โจทย์ เพราะรากที่2ก็คือ เลขอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้โจทย์นะครับ ส่วนคำตอบที่2ก็เหมือนกันครับถ้ายกกำลังสองหรือเอาไปคูณตัวมันเองนะครับคำตอบก็ต้องได้ลบ 25i แน่นอนนะครับ อันต่อมานะครับข้อที่2ครับ ดูก่อนมีกี่ข้อ มา เดี๋ยวครู ผ่านทางข้อ2เลยแล้วกันเนาะ ข้อที่2ครับก่อน หรือจะโจทย์ข้อที่1ก่อนไหมอ่ะ ครูขยายให้โจทย์ข้อที่1ก่อน มาให้5วินะ5 4 3นักเรียนสามารถปรับสโลว์หรือกด stop ใน YouTube ได้นะครูแกล้งนับไปงั้นแหละ2 1 0ไปครับนะ ครูขอใส่เป็นลบ5เลยนะจะดูเท่ดี เป็นลบ5เด้อไม่ใช่5ธรรมดาเดี๋ยวมึงแก้ตามครูเลยนะ ขั้นแรกครับเราจะมาวิเคราะห์กันก่อนว่า เรียวเป็นเลขอะไร เรียวเป็นลบ5อิมเป็นเท่าไหร่เป็น12นะครับไม่ใช่ 12i นะ12พอ ไอ้เรื่องรากที่2เนี่ยอิมนะครับถึงมีผลต่อการเลือกสูตรนะครับเรียวไม่มีผลหรอก มาเราก็มาหาค่า r เลยครับค่า r ก็เกิดจากเอา เรียวกำลังสองครูขอเขียนย่อเลยนะ บวกอิมกำลังสองครับก็จะเป็นเท่าไหร่เรียวกำลังสอง ขอคิดเลยได้ไหมเนี่ยจะได้ประหยัดเวลาคลิปเนาะเรียวกำลังสองก็เป็น25มาจากลบ5ทั้งหมดกำลังสองแล้วได้25โยงให้ดูก็ยังดีเนาะ บวกอิมกำลังสองนะครับโยงตามเส้นเลยนะ ก็144ครับ บางคนจ้างเลขเยอะเห็นแล้วท้อ ลองดูที่เลขเยอะอาจจะใจดีกว่าข้อเมื่อกี้ก็ได้นะไม่มีเศษส่วนนะครับ มาเป็นรูทเท่าไหร่144บวก25ก็169นั่นไงใจดีแล้ว ทำไมครูถึงรู้ว่าใจดีเพราะว่า ไอ้รูท169เนี่ยมันถอดได้ครับถอดได้13โอเคค่า r ของเราสวยงามดี หวังว่าจะไม่มีเศษส่วนนะด้านล่างที่เรากำลังจะมา อันต่อไปครับ im ค่า im เป็น12ซึ่ง12มันมากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงเลือกสูตรที่1ครับ เลือกสูตรที่1วิธีเลือกอยู่นี่นะเดี๋ยวจะงงว่าทำไมครูถึงเลือกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยวิธีเลือกหรือดูติดลบไม่ติดลบก็ได้ ก็เขียนสูตรที่1เลยครับ ชึบ ตัว i อยู่นอกวงเล็บนะครับส่วนเลข2ก็อยู่ภายใต้รูทเป็นเศษส่วนเหมือนกันมาเริ่มเลย รูท กูเขียนไว้ก่อน r เมื่อกี้คิดไว้แล้ว13ใช่ไหมเราก็เติมเลย13ส่วน2เหมือนกัน บวกอันนี้ลบเนาะ ส่วน1กับสูตร2ต่างกันที่เดียวเห็นครูลืมถามเห็นอยู่ไหมเนี่ยมันต่างกันตรงกลางนะครับสูตร1กับสูตร2สูตร1เป็นบวกตรงกลางสูตร2เป็นลบตรงกลางแค่นั้นเองนะครับ ตัว x นี่คือตัวเรียวใช่ไหมเรียวอย่าลืมนะครูแก้เป็นเท่าไหร่แก้เป็นลบ5นะครับเนี่ย มา ก็ใส่ลบ5ลงมาลบ5จากนั้นก็บวกลบเลขครับ วงเล็บแรกครับเป็น13บวกลบ5ก็เหลือ8ครับ อันที่2 13ลบลบ5ก็เป็นลบลบเป็นบวกก็เป็น18ครับ จากนั้นตัดได้ครับถ้าเลขตัดได้นะครับ จะไม่มีที่แล้วครูขอออกด้านนี้แล้วกันนะ ตัดอันนี้เหลือ4ครับ อันนี้เหลือ9ครับข้อนี้เลขดีมากเลย เราก็ถอดรูทได้ด้วยครับก็เป็นบวกลบ2บวก 3i ครับ รูท4ถอดได้2นะครับรูท9ถอดได้3อย่าลืมตัว i ด้วยนะครับ อ่ะยังไม่จบนิดนึง คำตอบเนาะ ตอบแบบแยกถ้าตอบแบบแยกคำตอบแรกเนี่ยมันคือ2บวก 3i คำตอบที่2เนี่ยคือตรงข้ามให้หมดเลย โอเคนะครับถ้าไม่ตรงข้ามไม่อาจจะตอบแบบนี้ก็ได้การมีเครื่องหมายลบด้านหน้าก็แปลว่าตรงข้ามนะครับ โอเคอ่ะให้จดตามครับ มันเล็กไปไหมเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ นะเดี๋ยวเราดูอีกครับเผื่อมีเลขที่มันยากๆกว่านี้มีไหมเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเลขที่มันยากแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวครูก็ จะขอปิด EP นี้นะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็สรุปเนาะ EP นี้นะครับ EP ที่ว่าด้วยเรื่องรากที่2ก็คือครูก็เกริ่นตั้งแต่การหารากที่2ของแบบ36ของ100นะฮะก็ย้ำกันอีกทีนะครับถ้าเขาถามรูท36เฉยๆนะครับไม่ได้อ่านไม่ได้ถามอะไรเพิ่มนะให้ตอบแค่6เฉยๆนะ แต่ถ้าเขาถามว่ารากที่2ของ36คืออะไรนักเรียนต้องตอบ6กับลบ6หรือตอบเท่ๆก็เป็นบวกลบ6นะครับ ส่วนเรื่องรากที่2ของ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยอันนี้คือยังสรุปอยู่นะ ขั้นแรกคือนักเรียนให้เลือกให้หาค่า r แล้วก็เลือกสูตรที่เราจะใช้นะให้ถูกต้องนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนักเรียนก็สามารถถามได้ที่ช่อง YouTube นี้แล้วก็ตอนที่กดไปถาม อย่าลืมกด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับหรือเพจนะครับเพจนายตะวันช่อง YouTube ก็ช่องนายตะวันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปถัดไป EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ